นี้ สำหรับคลิปนี้เจ๊จะพามา รู้จักกับวัตถุดิบในการทำอาหารไทยหรืออาหารทั่วๆไป เวลาเราซื้อของมาจากร้าน ของชำหรือว่าหรือว่าร้าน grocery เราต้องเอามาเก็บมาไว้ในร้านหรือว่าในบ้านเราให้เป็นหมวดเป็นหมู่ ง่ายต่อการใช้ง่ายต่อการหยิบ นี่นะ เจ๊จะถ่ายให้ดู เวลาวางก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่เป็นพวกหมวดกะทิ น้ำมะขาม นี่ก็จะเป็นลิ้นจี่กระป๋อง มะพร้าว กระชาย พวกน้ำต้มยำ พริกแกง เขียวพริกแกงแดงพริกพะแนง เครื่องแกงมัสมั่นแล้วก็ พริกแกงป่าป๋องเล็กๆส่วนน้ำตาลปี๊บเราใช้ยี่ห้อนี้ปาล์มชูก้าเพราะเจ๊คิดว่า มันง่ายต่อการใช้ไม่แข็งจนเกินไปและไม่นิ่มจนเกินไปกำลังพอดี และคุณภาพก็โอเค นี่เป็นสับปะรดกระป๋อง ส่วนชั้นล่างเราก็เป็นพวกน้ำมันหอย นมข้น peanut butter เอาไว้ทำ peanut sauce เพราะถ้าเราจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สุขภาพจิตเราก็ดีในการทำงานเพราะจะหาของได้ง่ายขึ้นเจ๊เคยไปทำงานบางร้าน จัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ไม่เป็นหมวดไม่เป็นหมู่ เวลาหาของทีต้องวิ่งหาทีบางบางทีพนักงานบางคนมาทำงานวันสองวันต่อสัปดาห์แทบจะหาของไม่เจอเลย เพราะว่าการวางของไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่าบางทีซื้อมาแล้วไม่ได้แกะไม่ได้แกะออกจากกล่อง จะวางแหมะวางแหมะไว้เลยนั้นคือไม่ดีไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่นะ เพราะถ้าเรา วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้มันก็สวย และหยิบง่าย หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจด้วยนะจ๊ะ เจอกันคราวหน้าคลิปหน้าสวัสดีจ้า